น้ำเงินรอง 2,000
แดง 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 1,000 อะ
ไปเร็วดิ มึงกินน้ำเพิ่มพลังก่อนไป อะไร อะไร
ไอ้เพชรมันออกหมัดเร็วนะ แต่แม่งไม่โดน
แหม ไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย เจมส์
ก่อนละเก่งนักเก่งหนาไอ้เหี้ย
มึงต่อยคนอื่นนะต่อยได้ ไอ้เหี้ย ต่อยกูต่อยไม่ได้ ไอ้สัตว์ โลก เหี้ย โลกทั้งเพ ไอ้สัตว์
อาจารย์แม่งเกะกะวะไอ้เหี้ย
โอ้ย มึน มึนเลย รอบนี้
อาจารย์คะ ขอทางหน่อยค่ะ
เดินเข้าไปถ่ายเลย
ไม่เป็นไร อยู่นี่ก็ได้ ซูมเอาได้
เล่นกับเกียร์ดีกว่า ตัวใหญ่ๆ เหี้ย ไฟไม่ตายกับกู กูมีคู่ไหนไอ้เหี้ย เร็วๆ ดิ เพื่อคู่กูเนี่ย
โอ้ย นี่แม่งอัดหน้าเลยอะ
มีป้องกันนะ มันไม่มึนนะ
มันเกลียดกันมาก่อนเหรอวะไอ้เหี้ย
ใครปากแตกวะ
เพชรมันต่อยไม่เป็นไง